เนี่ยเห็นว่าพี่น้องเนี่ย หัวมันสำปะหลังผมฉีดปุ๋ย0050เนี่ย ปุ๋ยตัวนี้0050เนี่ย ฉีดทั้งใบไป3เทื่อ พี่น้องเห็นหัวมันสำปะหลังบ่ที่นี่ หัวใหญ่บ่ครับ หัวผสมต้น หัวใหญ่กว่าต้นเบื้องต้นที่นี่ เนี่ย ต้นนี้น้อยอ่อนๆเนี่ยต้นยังเล็กเนี่ย ความสูงประมาณเท่านี้ ก่อนที่จะเบิ่งหัวมันผมใส่พี่น้องเบิ่งต้นมันก่อนเนี่ย เห็นเบิ่งรถเนี่ยต้นมันเนี่ยซ้ำนี่แหละพี่น้องเนี่ยบ่สูง เห็นบ่ ระดับซ้ำนี่แหละ ต้นนี้น้อยเนี่ย เดี๋ยวที่ดีผมจะพาพี่น้องมาขวดเบิ่ง มาเบิ่งน้ำกัน ว่าหัวมันมันสี ใหญ่ส่ำใด หลังจากที่ผมฉีดตัวนี้แหละพี่น้อง เนี่ย0050นี่0050จะบวก ไอ้กำมะถัน 18% 1 กิโล ผมฉีดไป3 ครั้ง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเช็คเบิ่ง ว่ามันจะได้ผลคือจัง0060บ่ เพราะว่าพี่น้องหลายท่านยัง บ่มั่นใจผมบอกเลยว่าพี่น้องหลายๆท่านบ่มั่นใจครับ แต่ถ้าเขามาถามผมว่า มันสิสู้0060ได้บ่ สู้ได้บ่ได้ก็ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งต้นไม้สำปะหลังเอา เบิ่งต้นไม้สำปะหลังกับนิ้วก้อยผมเด้อ เนี่ย ซ้ำกันครับกับนิ้วก้อยผม มาเบิ่งหัวทีนี่ <coughs> อู้ เนี่ย หัวแรกนี่พี่น้องเนี่ย หัวแรก ผมก็บ่อยากขวดดอกคือ ขวดหลายมันก็บ่ดีพี่น้อง มันเฮ็ดให้ รากฝอยหาอาหารมันขาดเนี่ยรากฝอยหาอาหารนิดหน่อยมันขาด มันจะบ่ดีต่อหัวมันอู้ เอาเบิ่งเอาทีนี่พี่น้อง เนี่ยกับนิ้วก้อยผมเนี่ยต่างกันบ่ เนี่ยกับนิ้วโป้ผมเนี่ย ใหญ่กว่านิ้วโป้อีก เป็นยังไงนี่เนี่ย ผ่านบ่พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ นี่ อู้ บ่ธรรมดา อย่าว่านิ้วโป้แหมมันใหญ่กว่าปองกาแฟบ่ดินี่มันซ้ำกันกับปองกาแฟบ่ดินี่ เดี๋ยวมาเบิ่งความดกทีนี้มันดกบ่ โอ้ อู้ มีอีกข้างใต้ครับพี่น้อง มีอีก พี่น่ะ มันดักลงใต้พี่น่ะ อู้ บ่ธรรมดาดิพี่น้อง เนี่ย เห็นไหมครับ เพียน่ะทั้งไตอยู่นะใหญ่เด้เนี่ยสำคัญเลยกับตัวเทิงนี่ โอ้โห เอาหลังงานนี่0050เนี่ย เอา เอา อู้ อุ้ย พี่น้อง บ่อยากพากเลยที่นี่ เอา ไผเป็นไผที่นี่ พี่น้องเบิ่งเอา ปาด โอ้ บ่ธรรมดาอีหลีครับ ปะทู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  พี่ข้างในพี่ก็มีอีก พี่อะไฟเดียวนี่นี่ แค่ไฟเดียวนี่พี่น้อง เบิ้งหัว ปาด นิ้วโป้ มันใหญ่กว่านิ้วโป้แล้วนี่มันบ่เป็นนิ้วโป้แล้วนี่ พูดน่ะ มันใหญ่กว่าปองกาแฟอีกซ้ำปองกาปลากระป๋องอุ้ยพี่น้อง โอ้โห บ่ธรรมดาครับผมบอกเลยว่าบ่ธรรมดาอีหลีพี่น้อง สุดยอดอีหลี ปาด พี่น้องเห็นคือจังผมบ่ครับเอา พี่น้องเห็นคือจังผมบ่ เอาเบิ่งดีๆเบิ่งให้ชัดเจนครับ เนี่ย เห็นบ่ โอ้ สีตัวนี้ไป3ข้างครับเนี่ย0050เนี่ย3เทื่อผมฉีดเนี่ยพี่น้องเนี่ย3เทื่อเนี่ย บ่ธรรมดาอีหลีครับผมใส่2ซ้อนต่อน้ำ20 ลิตรเด้อพี่น้อง เนี่ย2ซ้อนต่อน้ำ20 ลิตรฉีดเนี่ย เบิ่งหัวมันหล่นนี่มันดักลงไปผมกดให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เนี่ย แค่นี้ก็1 2เนี่ย3 4 5 6 6หัว ข้างในพี่ก็มีอีกพี่ ข้างในพี่ เนี่ยเบิ่งต้นมันที่นี่ผมสิลกให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เนี่ย ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ ต้นนี้หน่อย ต้นบ่ใหญ่ แต่หัว สุดยอด ผมว่าไอ้ ซูซีกระป๋องกับปลากระป๋องอ่ะตัวนี้ ฮะ ซ้ำกันกับไป ปลากระป๋อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง เบิ่งอีกฝั่งนี้นี่ เนี่ยฝั่งนี้ เนี่ยเบิ่งเด้อต้นนี่ต้นนี่นี่หน่อยเห็นบ่ดิพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องกอดเบิ่ง โอ้ย ผมก็บ่สบายครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ใช้ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอามาเบิ่งนำกัน นี่ต้นนี่ นี่หน่อยนี่ละแค่ยังนี่ละโอ้ บ่อยากตอกมันเด้ แต่ก็เพื่อพี่น้องเนาะ เพื่อพี่น้องจะได้เห็น อันนี้ก็ฉีดไป3ครั้งครับเนี่ย ว่าดินค่อนข้างจะแห้งก็บ่ค่อยอยากขวดปานใดดอก เฮ็ดให้ มันสำปะหลังเฮานี่ มันอันนั้น ใบมันสิร่วง มาเบิ่งไปนำกัน ต้นนี้มันสิมีมันใหญ่บ่ อู้ เจอแล้วเจอแล้ว อู้หูอีพ่ออีแม่ อู้หู พี่น้อง มันหัวมันหรือมันหัวอีหยังพี่น้องโอ้ย ผมสิเอาหยังมาเปรียบดีนี่ ปาดอัศจรรย์ โอ้โห เบิ่งครับ โอ้ย ผมสิเอาหยังแล้วมาเปรียบพี่น้องเบิ่งเลยอะ พูดอ่ะ โอ้โหซับปอง ปองปลากระป๋องอ่ะพี่น้องอ่ะ ปองปลากระป๋องบ้านเฮาน่ะพี่น้องเบิ่งต้นมันบัดนี้ เนี่ยซ้ำนี่แหละต้นที่พี่น้องเห็นนี่แหละ เนี่ย แต่หัว ปาด ต้นซ้ำเนี่ย หัวพี่อะ เห็นบ่ครับพี่น้องที่นี่0050น่ะผมผสมกับไอ สารเสริมประสิทธิภาพลดไล่ ฉีด ไอ้3เทื่อผมฉีดไป3เทื่อเนี่ย เบิ้งโหลดหัวมันพี่น้อง เอิ้นบุญผสมต้นนี้นี่ เนี่ย มีอีกนี่เห็นบ่พี่น้องมีอีกนี่เนี่ย โอ้โห บ่ธรรมดา สุดยอดอีหลีครับสุดยอดสุดยอดผมบอกแล้วว่าสุดยอดพี่น้อง โอ้ย เบื้องต้นนี้พี่น้องผมเห็นพี่น้องเบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้น เนี่ยตามเนี่ย เอา นี่ตามนี่ต้นนะ โอ้ยถึงหัวมัน สุดยอดอีหลี <coughs> ปาด ปาดพี่น้องเนาะ โอ้ผมจะขวดให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้ อุ้ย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 โหดโหอีดีที่น่ะ หัวพี่ก็ว่าธรรมดาดิพี่น้องใหญ่เด้เนี่ย อ๋อ <laughs> สุดยอดครับสุดยอดอีหลีเอาที่นี่ พี่น้องมีความมั่นใจไปที่นี่ครับเนี่ย บ่ได้รองพื้นเด้อผมบอกเลยว่าบ่ได้รองพื้นด้วยปุ๋ยเคมีแล้วก็ยังบ่ทันใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ย แล้วก็ยังบ่ทันไอ้ บ่ทันไอ้ ยังว่าล่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้รองพื้นบ่ได้รองขี้ไก่ ผมแค่ ปรับสภาพดินด้วย pH ด้วย ปูนขาวโดโลไมต์อยู่ซื่อ เนี่ย นะครับผมฉีดทางใบ 0050 เนี่ยผมบ่ได้ฉีด 0060 นะพี่น้องเด้อฉีด 0050 เพราะว่าผมปลูกหน้าแล้งเนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องหัว เป็นยังไงครับที่นี่แต่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามไว้เอาไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับฝากไว้พี่น้องนี่เห็นบ่ เนี่ยเห็นนี่เนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย กับต้นซ้ำเนี่ย เบิ่งเอาครับที่นี่ บ่ต้องถามว่าอายุมันเท่าไหร่พี่น้องเบิ่งเอานี่เบิ่งต้นเอานี่บ่ต้องถามผมดอก เนี่ยพี่น้องเบิ่งที่นี่พี่น้องก็รู้แล้วแต่หัวมันนี่มันผสมต้นครับที่นี่ พุ่นอ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับคอมเมนต์สอบถามได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ